กดเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทได้วันไหนมีคุณผู้ชมถามมานะครับอ่ะก็ไปตามข่าวให้นะครับสำหรับเงินผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั่นเองนะครับที่คุณจะต้องเกิดก่อนเดือนกันยายน สองห้าศูนย์แปด เป็นต้นไปเนาะหลายคนคงจะทราบแล้วนะครับว่าวันเกิดวันไหนจะได้เงินกี่บาทเนาะแต่หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วจะไปกดเงินได้วันไหนบ้างเอาง่ายๆเลยตรงกับวันที่เขาโอนเงินครับซึ่งเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะมีการโอนเงินสามวันวันที่สิบหกสำหรับคนที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก จะได้รับเงินเข้าบัญชีและไปกดได้วันนั้นเลยวันที่ สิบเจ็ด กันยายนสำหรับคนที่เกิดระหว่างนะครับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์สอง นะครับถ้าคุณอยู่ในช่วงนี้เนี่ยคุณก็สามารถไปกดเงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนส่วนวันที่ สิบแปด กันยายนนั้นจะโอนเข้าบัญชีนะครับสำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด หากใครเกิดระหว่างวันนี้ไปกดเงินได้วันที่ สิบแปด กันยายนนั่นเองหรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังไม่มีแผนในการใช้เงินก็เก็บไว้ในบัญชีก็ได้เงินนี้ไม่มีการคืนทางรัฐบาลนะพอเข้าบัญชีคุณเรียบร้อยตอบเคลียร์ชัดนะกดได้วันไหนกดได้เลยในวันที่โอนเข้าบัญชีตอบเคลียร์ชัดครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยจะไปตามข่าวให้นะสำหรับใครที่ได้รับเงินกี่บาทเนี่ยให้ดูที่ตารางสีฟ้าได้เลยนะครับคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ปีไหนจะได้รับเงินกี่บาทดูตามนี้ได้เลยนะครับอาย้ำอีกครั้งใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ